วหน้านะครับ จากการขับร้องของคุณยิ่งยงยอดบัวงาม และประพันธ์โดยอาจารย์กุอาลดินนักประพันธ์ครูเพลงชาวจังหวัดพัทลุงนะครับ มอบเพลงแรกเข้าสู่รายการบ้านพักเพลงดังนะครับณช่วงเวลานี้ สิบนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง สิบสองนาฬิกากับบ้านพักเพลงดัง ซึ่งผลิตรายการโดย BOY RECORD นะครับน้องบอยประธานพรศรีนองเป็นผู้ควบคุมเทคนิค ผมพัฒนาธรรมแพทย์หรือณภัทรครุยสารเป็นผู้ดำเนินรายการ ร่วมกับสถานีวิทยุท้องถิ่นเมืองลุง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์โดยท่านผอ.อนันต์มุนีครับ เรานะครับออกอากาศควบคู่กันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับว่าจะเป็นช่องทางหน้าเพจในการรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจบ้านพักเพลงดังเพจสถานีวิทยุท้องถิ่นเมืองลุง และและทาง TikTok ด้วยนะครับตลอดจนถึงทางคลื่นของเรา เก้าสิบห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ในช่วงเวลาออกอากาศวิทยุนะครับก็ขอขอบพระคุณแฟนรายการทุกท่านทุกพื้นที่ วันนี้นะ <coughs> เขาเรียกว่าศุกร์สุดสัปดาห์แล้วก็เป็นศุกร์สุดท้ายของเดือนธันวาคมของปีหกแปดนะครับ ก็ขอมีความสุขไม่ว่าจะปีเก่าปีใหม่ก็เรื่องธรรมดาเลยนะครับ เราก็มีความสุขปะปนกันไปในการดำเนินชีวิตในแต่ละปีในแต่ละวันที่สำคัญนะครับ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาเราก็ต้องสู้ชีวิตกันต่อไปโดยเฉพาะวันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับ ในพื้นที่พัทลุงแล้วก็ทราบข่าวต้องติดตามนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพ เพราะว่าการเดินทางการทำกิจกรรมทำงานกลางแจ้งหรือว่าผลกระทบที่จะมีต่อการดำเนินชีวิตการทำงานเนี่ยก็ต้องติดตามข่าวคราวพยากรณ์อากาศซึ่งก็ถือว่าชัดเจนนะฮะ แม้จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะแต่ว่าเราเตรียมรับมือที่สำคัญมันแน่นอนจริงๆครับในช่วงของฤดูกาลทางภาคใต้บ้านเราช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะจะมีฝนตกทุกปี <coughs> ไล่เรียงมาตั้งแต่พฤศจิกาก็มีน้ำท่วมใหญ่มาแล้วเอาเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องเก่า เราจะพูดว่า สิ่งดีๆขอให้เกิดขึ้นกับท่านผู้ชมที่เคารพแฟนๆรายการบ้านพักเพลงดังแฟนๆรายการสถานีวิทยุท้องถิ่นบำรุงของเรานะฮะไม่ว่าจะทำอะไรนะครับเดินทางนะฮะประกอบอาชีพนะฮะขอมีความสุขแล้วก็ความปลอดภัย เขาเรียกว่า มีความสุขบนพื้นฐานความปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนะครับด้วยความปรารถนาดีจากบ้านพักเพลงดังครับขอบพระคุณทางหน้าเพจสถานีขณะนี้คุณกิตตินันท์จันทิตมาแล้วนะครับมาพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ก็สวัสดีทักทายกันมาทุกวันไม่แน่ใจว่าจะฟังเพลงอะไรก็แนะนำกันได้กับช่วงเวลานี้ที่มีเวลามากมายพอสมควรนะครับ ในส่วนของเพจบ้านพักเพลงดังก็ตอนนี้ยังไม่เริ่มเข้ามาก็ว่ากันไปเรื่อยๆกับเสียงเพลงนะครับซึ่งก็จะมีเหล่าศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยนะให้ความสุขด้านเสียงเพลงไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงเก่าใหม่นะเช้าไหวแล้วก็พร้อมด้วยศิลปินในสังกัดที่เรานำเสนอเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นรุ่งเรืองชนบทชาแนลสองเลเรคคอร์ดพันปทุมโปรโมชั่นนะครับนี่จะเป็นเหล่าศิลปินอิสระหลายๆคนนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกัน ดูแลรายการมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นศิลปินเพ็ญพิชาภาหญิงดาดามันธิดาทิพย์เมืองทองเขียวยอดทองน้องก้อยสงเล นะหญิงดาดามันพูดไปแล้วครับแล้วก็พร้อมด้วย เจ อาร์ นาเหนือหรือว่า เจ อาร์ ชาญชัยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเข้ามาคุยเรื่องราวผู้ให้การสนับสนุนรายการในช่วงรายการในสถานีของเราและก็โรงกลึงส้มตรีดนะครับโดยช่างลักษณ์ติดบริษัทโค้กนะครับดูแลเรื่องงานกลึงงานเชื่อมงานซ่อมวางใจกับประสบการณ์แล้วก็ความเป็นมืออาชีพนะจะเป็นเครื่องมือ ทำมาหากินของเราที่ชำรุดหรือว่าเครื่องจักรเครื่องกลเครื่องมือต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องนะในการใช้งานชำรุดมีปัญหามากลึงมาเชื่อมมาซ่อมต้องที่โรงกลึงส้มตรีดนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์มีปัญหารถยนต์รถเก่ารถใหม่ไม่ว่าการเกิดขึ้นได้ทุกเวลามาวิเคราะห์แล้วก็ซ่อมนะครับเปลี่ยนอะไรได้ที่เปียกดีเซลเยื้องเทสโก้โลตัสพัทลุงนะครับเฮียเปียกอนันตชัยหัตถยานนท์ดูแลพร้อมทีมงานที่มีประสบการณ์เช่นเดียวกันครับเครื่องยนต์คอมมอนเรลเครื่องยนต์ดีเซลหรือเครื่องยนต์เบนซินหรือจะเป็นเช็คปั๊มหัวฉีดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรื่องเครื่องยนต์ระบบเครื่องยนต์มาที่นี่ไม่ผิดหวังครับ ส่วนยางรถยนต์ล้อแม็กนี่ต้องณัฐกรยางยนต์นะครับและแถมพร้อมซ่อมครบวงจรโดยเฉพาะช่วงล่างนะระบบเบรกหรือว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อความปลอดภัยตรวจเช็คเรื่องของท่านนะมาที่ณัฐกรยางยนต์หน้าสนามกีฬากลางพัทลุงแล้วก็สาขาโคกกอกท่ามิรำสาขาท่าปาบตรังนะนายงใต้รวมแล้วสี่สาขาด้วยกันนะครับกระจายให้ใช้บริการตามสะดวกสำหรับณัฐกรยางยนต์นะครับ ส่วนของกินถูกปากของฝากถูกใจแม่แป้นหมูสวรรค์นะครับดูแลเรื่องความอร่อยตรงนี้หลายคนรู้จักดีนี่ปุ้ยมาลัยทองรู้จักสุภาวรีก็สั่งประจำหลายท่านที่เป็นแฟนรายการบ้านพักเพลงดังก็รู้จักและพร้อมกับสั่งไปทานอยู่บ่อยเก็บไว้ได้นานสินค้าบางอย่างเขาเรียกว่าเป็นอาหารแปรรูปอาหารทะเลก็ดีนะครับประเภทไตปลาแห้งไตปลาสดนี่ก็มีหมดปลาดุกร้านนี่ยิ่งเก็บไว้นาน ก็ไม่มีปัญหาครับนี่จะเป็นหมูสวรรค์หมูแผ่นหมูฝอยพร้อมด้วยอาหารทะเลแปรรูปอื่นๆครับเรียกปลาเค็มปลาอินทรีปลาหมึกกระตอยปลากุเลาโอ้เยอะแยะมากมาย อาจจะทานข้าวสวยข้าวต้มด้วยเป็นของว่างทานเล่นก็มีเยอะแยะจากพัทลุงสินค้าโอท็อปจะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะหรือจะเป็นข้าวสังหยดนี่ก็มีบริการที่นี่ด้วยนะครับตลอดจนถึงกะละแมขนมปั้นสิบนะครับนะและก็ยังมีสิ่งอื่นๆที่เข้ามาส่งสินค้าที่บ้านพักของเราก็จะมีสินค้าเพิ่มเติมให้คุณได้เลือกไปฝากกับคนที่ท่านรักรู้จักกันนะครับกับแม่แป้นหมูสวนครับ ในส่วนของหน้ารังฟิชชิ่งก็บอกแล้วนะครับอยู่สุพรรณบุรีอำเภอเมืองนะครับหน้าตลาดสวนแตงดูแลเรื่อง เบ็ดตกปลาคันตีเหยื่อปลอมกบยางนะครับเหยื่อปลอมมีครบครันรอกเอ็นนะหรือว่าตาเบ็ดมีบริการที่นี่ เป็นของดีมีคุณภาพที่นักตกปลารู้จักนะฮะนรังฟิชชิ่งนะครับอยู่ใกล้เซเว่นนะครับหน้าตลาดสวนแตงจังหวัดสุพรรณบุรี ก็ฝากไว้ด้วยครับพร้อมกับเรื่องราวของงานเบาะก็สอนเบาะหนังถนนบายพาสสี่แยกตำนานนะครับให้บริการในเรื่องของ นะงานเบาะหนังแท้รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เขาทำไม่เกี่ยงงานนะครับ นะ พร้อมจนถึงทุ่งสงวงกบหน้าสนามกีฬากลางพัทลุงสาขาหนึ่งแล้วก็สาขาปลายพยอมหน้า เยื้องตรงข้ามปั๊มพีทีนะฮะดูแลเรื่องวงกบประตูหน้าต่างนะฮะชุดบานเลื่อนอุปกรณ์งานไม้เกรด เอ เรามีโรงงานบริการส่งถึงบ้านและที่สำคัญขายถูกกว่าที่อื่นเธอเรียกว่าทำเองขายเอง กับทุ่งสงวงกบโดยคุณอาทิตย์บุญคุ้ม นะสาขาหน้าสนามกีฬากลางพัทลุงสาขาหนึ่งสาขาสองคุณยศพัฒน์บุญคุ้มสาขาป่าพยอมนะครับทางจะไปชะอวดนะฮะเลยป่าพยอมไปนิดเดียวซ้ายมือนะฮะถ้าไปจากพัทลุงนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้การสนับสนุนอุดหนุนสินค้าซึ่งมีมากมายนอกจากทางบ้านพักเพลงดัง ทางสถานีวิทยุของเราใครที่เป็นแฟนเพจสถานีก็ชมรายการอยู่เป็นประจำจากนักจัดรายการหลายท่านของทางวิทยุท้องถิ่นบำรุงของเรา เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ก็มีของดีนะไว้ให้ท่านได้ใช้โดยเฉพาะน้ำมันสมุนไพรครอบจักรวาลนะตราพานหน้าทองของหมอทอนหัวใส่ใช้ดีทั้ง บรรเทาอาการปวดเมื่อยร่างกายหรือจะเป็นเรื่องของการ บีบนวดเส้นเอ็นนะหรือจะเป็นการพกพาเดินทางสูดดมเมื่อวิงเวียนศีรษะ ใช้ได้ครับมีหลอดเล็กหลอดใหญ่นะใช้ได้ดีสำหรับน้ำมันสมุนไพรครอบจักรวาล และพร้อมด้วยสบู่มะขามสครับอัดก้อนรวมสมุนไพรนะ เรียกว่าราคาไม่แพง นะ รู้สึกว่าจะสี่ก้อนหนึ่งร้อยบาทใช้กันทั้งบ้านใช้กันนานจนลืมเลยนะครับสำหรับสบู่ดีๆที่เป็นการช่วย ประหยัดในเรื่องของราคานะสบู่มะขามสครับอัดก้อน ของ สถานีวิทยุท้องถิ่นเมืองลุงซึ่งมีดีเจข้าวปุ้นณัฐพรพูนพุทธดูแลอยู่นะครับ เอาละครับฟังกันไป สองสาม ท่านเดี๋ยวจะมีเพลงต่อไปโดยเฉพาะศิลปินท่านต่อไปคนต่อไปฝากหลานชายลูกหลานชาวหนองเชียงทูนอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษไว้ในอ้อมใจบรรดาแฟนเพลงด้วยนะครับเขาเป็นนักร้องที่มากความสามารถนอกจากนะเขาเรียกว่า บุคลิกหน้าตาวัยรุ่นนะหนุ่มหล่อหน้าหวานและก็ยังมี ผลงานทางการร้องเพลงแล้วก็เขียนเพลงด้วย โดยเฉพาะการแต่งเพลงให้คุณมนแคนแก่นคูณได้รับความนิยมนับเป็นร้อยล้านวิวถือว่าไม่ธรรมดาครับที่เคยเปิดให้ฟังแต่ในส่วนเพลงของเขาก็มีหลายเพลงครับที่จะนำเสนอในรายการทางสถานีของเราครับ ศิลปิน เจ อาร์ นาเหนือหรือศิลปิน เจ อาร์ ชาญชัยลูกหลานชาวปรางกู่ศรีสะเกษ วันนี้มาพร้อมกับผลงานเพลงแรกนี้ก่อนนะครับสาวงามปรางกู่ คนนั่งอยู่ข้างๆคนอุดร วันนี้ต้องขอบคุณท่านผอ.อนันต์มุนีเจ้าของสถานีผู้อำนวยการสถานีวิทยุท้องถิ่นเมืองลุงและก็คุณนันทิพรพลพุทธนะครับเดินทางหลบฝนมาเยี่ยมบ้านพักเพลงดังมานั่งดื่มทานกาแฟพูดคุยตามภาษาเราทำงานร่วมกันนะฮะนี่ก็ไม่ได้เข้าโชว์ในกล้องนะครับสำหรับท่านเจ้าของสถานีก็ไปมาหาสู่กันอยู่บ่อยเพราะบ้านหลังนี้ก็เปรียบเสมือน อ่าบ้านของเรา อ่านี่มาอุดหนุนนี่หมูฝอยหมูฝอย อะไรรู้ไหมเพราะว่าวันพรุ่งนี้ ทางสถานีโดยท่านผอ.อนันต์มุนีจะเดินทางไปจังหวัดตรังย่านตาขาวไปไว้อาลัยนำเวทีไปด้วยนะครับนำเวทีวิทยุของเราที่เคยออกอากาศที่ท่านเคยชมไลฟ์สดนั่นแหละเวทีของเราที่ รับใช้ให้การต้อนรับศิลปินบนเวทีทุกงานแหละพรุ่งนี้จะไปตั้งเวทีวันนี้ก็ให้ทีมงานล่วงหน้าไปตั้งแล้วแล้วก็พรุ่งนี้จะไปดูแลเรื่องภาคความบันเทิงร้องเพลงให้อาจารย์ฟังหรือว่าให้ครูฟังนะครับคืออาจารย์สมโชคปานแก้วที่อำเภอย่านตาขาวก็ทราบกันดีแล้วก็ประกาศอยู่เป็นประจำวันนี้จะเดินจบจากงานวันที่ยี่สิบเจ็ดตอนกลางคืนเดินทางสู่อุดรธานีนี่ อันนี้แค่โชว์หมูฝอยก่อน เดี๋ยวมีหมูแผ่นแล้วก็อะไรที่ทอดได้เตรียมเสบียงใส่รถเวลาหิวตรงไหนแกะทานได้โดยเฉพาะดีเจเขาพูดเขาสั่ง ข้าวเหนียวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมีกระติบติดรถไป ทานฉุกเฉินได้ทุกเวลาบางทีเร่งรีบด่วนนี่ไม่ต้อง นั่งลงทานร้านอาหารนะครับก็หยิบมาทานในรถโดยมีสมาชิกในรถจากกี่คนไม่ว่าก็นี่เรียกว่า เอาอยู่เอาอยู่นะครับนี่หมูหมูฝอยของแม่แป้นหมูสวรรค์นี่เขาเรียกว่าพกพาได้นะเป็นของว่างก็ได้ทานหลักทานกับข้าวต้มข้าวสวยได้หมดทานข้าวเหนียวก็ได้เอาง่ายๆกัน นะครับจะมีหลายอย่างนี่ปุ้ยเขารู้ดี นะและแฟนรายการและท่านก็เคยอุดหนุนนะครับนี่คือส่วนของกินถูกปากของฝากถูกใจ นะฮะเจ้าตู่นี่ก็เล่นมุกจังตั้งแต่ไปงานเผาศพ พี่พี่แดงใช่ไหม พี่แดงพี่แดง พี่แดงดอกสะเดาตลกรุ่นเก่าก็เพิ่งฌาปนกิจนะก็ขอแสดงความเสียใจในส่วนของพี่น้องตลกนะครับเอาละครับในช่วงแรกของรายการก็ไปเรื่อยๆฝนฟ้าตกนะครับมาฟังศิลปินนักร้องสาวจากภาคใต้สักคนก่อนนะครับ เธอเป็นนักร้องซุ้มเสียงดีคนของรายการเราที่นำมามองเห็นข้อความทางเพจที่ทางผู้ควบคุมเทคนิคน้องบอยเขาก็มีมอนิเตอร์อีกจอข้างจอออกอากาศให้ดูอยู่นะครับแต่บางทีอ่าน ได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะว่าเราออกอากาศทางระบบคอมพิวเตอร์นะก็ขออภัยด้วยถ้าไม่เห็นแต่บางทีท่านที่เป็นเพื่อนกันอาจจะเห็นกันนะครับ ในส่วนของตัวนี้หลักๆก็คือผมอยู่กับเพจบ้านพักเพลงดังมาโดยตลอดนะฮะแล้วก็ได้แชร์ออกไปทุกเพจนะครับทำให้ เข้ามาชมกันแล้วบางทีไม่รู้จักกันมาก่อนแต่ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามาร่วมรับชมนะครับมาฟังศิลปินตลกนะครับตู่ตาหวานร้องเพลงให้ท่านฟังครับนักร้องคิวลอย พี่จวบอยู่เพจบ้านพักในวงการนะฮะการไปร้องเพลงนักร้องคิวลอยก็เข้าบรรยากาศได้ขอบคุณนะครับทุกคน เห็นแล้วครับคุณอิสมาแอลพี่บ่าวน้องสาวสวยมาเดี๋ยวเปิดทันก็เปิดให้นะครับ หลายคนก็คิดว่าเอ๊ะทำไมผมพูดแบบนี้ว่าเปิดทันก็เปิดเพราะเพลงในคิวเนี่ยเต็มตั้งแต่ผมยังไม่เข้ารายการแล้วครับเพราะว่ามีนักร้องสนับสนุนแล้วก็พร้อมด้วยคิวคัดเลือกที่ส่งเข้ามาทางบริษัทนะ เราก็สลับสับเปลี่ยนแต่ผมเปิดให้ทุกคนพยายามรีบเปิดเพราะอะไรครับ เวลาตั้งสองชั่วโมงตรงนี้นะครับก็ได้ทุกคนแหละนะฮะถ้าคิดว่า เวลาเต็มนะครับแต่เผอิญว่าบางวันมาช้าหน่อยฝนตกวันนี้มาช้าก็ดูเวลาก่อนนะครับเดี๋ยวเปิดให้นะครับเอาละครับเดินทางกันต่อครับศิลปินรุ่นใหญ่ขวัญใจแฟนเพลง ไทย นี่นะฮะสิ่งดีๆบอกกล่าวในรายการหรือจะเป็นด้านการใช้บริการด้านอื่นโดยเฉพาะทางหน้าเพจขอบคุณณรังฟิชชิ่งสวนแตงสุพรรณบุรีโดยคุณจูเลียนเดฟเพนนะครับดูแลเรื่องเบ็ดตกปลาใครชอบตกปลาเขตสุพรรณไปร้านณรังอยู่ตลาดสวนแตงข้างเซเว่นนะครับมีเบ็ดทุกรูปแบบคุณภาพดีมีรอกมีคันตีเหยื่อปลอมมีกบยางโอ้ยสารพัดเรียกว่าคนตกปลารู้ดีว่าต้องมีอะไรจะเป็นอะไรเบ็ดก็เชิญที่ ณรังฟิชชิ่งสวนแตงสุพรรณบุรีนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่พัทลุงนอกจากบอกกล่าวเรื่องราวหลายท่านนะตั้งแต่แม่แป้นหมูสวรรค์โรงกลึงส้มตรีเปียกริวเซนนทกรยางยนต์นี่ก็ยังมีทุ่งสูงวงกบนาสนามกีฬากลางด้วยนะครับสอนบ่อหนังถนนบายพาสสี่แยกตำนานช่างชัยเซอร์วิสนะท่าแคท่าแคทางไปนาโอนะครับหรือจะเป็นนะครับสิงโตทัวร์อาร์มี่นะพี่สิงโตนี่ก็ เขาเรียกว่าเรื่องสไตล์ของ ชุดทหารนะชุดเดินป่าอุปกรณ์เดินป่านะหรือว่าชุดทีมเกี่ยวกับแคมปิ้งเนี่ยต้องไปที่นี่สิงโตทัวร์อาร์มี่ตอนนี้เขาเปิดร้านกาแฟ นะสี่แยกเอเชียทิศตะวันตกนะครับ ใต้สะพานยกระดับตรงนั้นแหละนะไปก็เห็นรถจอดสวยๆหรูๆหลายคันอยู่นะครับกับมอเตอร์ไซค์ที่โชว์ไว้หน้าร้านนะครับขอบคุณนะฮะปุ้ยมาลัยทองด้วยอยากได้ทุกอย่างแต่ถามเงินแล้วมันบอตอบ <laughs> คือกันอะไรวะโอ้ยเนาะยิ่งจะสิ้นปีแล้วก็เหมือนจะสิ้นใจว่ากันไปก็สู้กันต่อไปบ่ต้องย่านดอกบ่มีหยังดอก <laughs> เอามาฟังเพลงนี้ก่อนเพลงแรกครับ จากศิลปินลูกหลานชาวพัทลุง เสียงทุกสายเหมือนเดิมนะศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สี่ แปด หก เจ็ด แปด แปดเหมือนเดิมนะครับสำหรับเบอร์โทรศัพท์เข้าสู่รายการทางสถานีนะก็ยินดีที่จะมอบบทเพลงที่ท่านชื่นชอบสำหรับท่านผู้ฟังทางบ้านที่รับฟังสถานีวิทยุท้องถิ่นเมืองลุง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์โดยเฉพาะในโซนของนาโอตั้งแต่ท่าแคไปโอ้โหตอนนี้พลูกำลังคึกคักโลละสองร้อยห้าสิบบาทและตอนนี้กำลัง fever เลยนะครับในเรื่องของพี่น้องเกษตรกรสวนพลูทั้งคนซื้อคนขายคนปลูกตอนนี้คึกคักส่งออกไต้หวันส่งออกเมืองนอกนะเรียกว่าเก็บพลูกันไม่ทันแต่ดันฝนมาตกละสิมันเป็นอุปสรรคนะฮะก็ทำให้ ชะลอชะลอแต่ก็มีผลิตผลออกนะเขาเรียกผลผลิต ผลผลิตออกทุกวันแหละนะครับ สำหรับเรื่องราวของพี่น้องเกษตรกรตั้งแต่ท่าแคร่มเมืองนาโอวัดกลางนะครับ สายจากป้าสาวสวัสดีครับ
<laughs> เอาขอเพลงด้วยไม่ต้องขอเพลงอะไรจัดมาเพลงเพราะๆกันแล้วกันนะ
มอบให้ใครบ้างครับ
มอบให้โน้นเลย
ใครเหลาหมอบนู่นนะ
ที่ตังโน้น
ที่ตังนาแลมเหรอ
เออน้องแรมเนี่ย
อ่า
น้องภูมิ
ครับ
ทุกเสียงทุกสายที่เขาฝากให้ป้าสาว
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ตอนนี้ทำอะไรต้มมันนะต้มหัวมันหรือต้มถั่ว
อันนี้วันนี้เอ่อต้มตัว
ฝนฝนนะฝนฝนต้มถั่ว
ก็ต้องบอกมันหัวมันหัวมันหัวมันฝนฝนกินอร่อย
<laughs> เป็นไงฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามบ้านป้าสาวบ้านสอทอแพ้วยังไงบ้างเขาทำ
ไม่เป็นไร
เออโอเค
เออ
อ่าฝนตกด้วยแล้ว
บอกน้าแรมด้วยนะบอกน้องแรมด้วยบอกภาษาคิดถึง
ครับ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 
มอบที่มอบทุกเสียงทุกสายไม่ต้องขอเพลงเยอะๆจัดเพลงมาที่อร่อยเลยก็แล้วกัน
อ่า ครับครับครับได้ครับครับ
ที่เพราะๆที่ยั่วๆเออ
ครับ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 โอเคโอเคเข้าใจเขาเรียกว่ารู้เรื่องรู้เรื่องเดี๋ยวมอบให้ภาษาทุกเพลงเหมือนกับพี่หมายก็ไม่ระบุเพลงบอกให้เป็นหนังน้องเดียวร้อยเพลงเอาได้เลยฟังเลยฟังเลยทั้งนั้นพี่หมาย พี่หมายนี่ก็มอบให้ทุกคนเหมือนเดิมรองแดงนะครับหลังโรงเรียนนาโอนะครับประพิษแก้วประพิษศรีนองนะครับโรงพลูเจ๊แป๋วหมู่สี่หรือจะเป็นรองหว่างวัดโอนะครับรองภูรองหว่างรอดเพ่งนะครับโรงภูเจ๊แป๋วนะฮะเฮียนิ่งวิงนาโอแยกฉิมโรงพลูกริบเจ๊หยอยโอ้โหเยอะแยะบางหยัดก็ฟังทุกวันช่างชัยนี่ทางไปบ้านพี่หมายอยู่ท่าแคเลยโรงเรียนท่าแคมาก็ร้านช่างชัยเซอร์วิสดูแลเรื่องซ่อมมอเตอร์ไซค์นะดูแลเรื่องรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รับซื้อมังคุดด้วยนะครับเอาขอบคุณมากครับเดินทางกันต่อครับศิลปินนักร้อง ลูกที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเป็นประจำทุกวันนะครับขอบคุณศิลปินน้องใหม่ที่ท่านให้ความรักให้การต้อนรับกับ เจ อาร์ นาเหนือนะครับมีหลายเพลงหมุนเวียนให้ฟังกันนะแล้วก็รับชมกันทางรายการของเรานะฝนฟ้าตกก็สู้กันต่อไปนะวันนี้ต้องกราบขออภัยลูกค้าในโซนนะตั้งแต่ท่าแคไปถึงวัดกลางด้วยนะครับว่าวันนี้งดบริการเดินทางไปบริการนะครับ มีงานมีงานเฉพาะกิจวันนี้นะครับที่นางลาด โดยท่านทนายอัดนะครับก็ให้ความไว้วางใจเป็นประจำทุกปีไปร่วมงานแล้วก็ให้บริการด้านอาหารอีสานนะครับก็ขอขอบพระคุณทนายอัดไว้ด้วยครับนางลาด ตรงข้ามกะละแมแม่ประคองแต่แถวโซนนั่นแหละก็มีกะละแมทั้งนั้นแหละนางลาดนะครับแม่ทิมแม่ประคองอุ้ยหลายแม่เหมือนกับไปเพชรบุรีแล้วก็มีขนมหม้อแกงแม่นู่นแม่นี่แหละนะนะก็ขอขอบคุณนะครับโดยเฉพาะในส่วนของลูกค้าท่านผู้ฟังหลายๆท่านที่อยู่ตามร้านรวงต่างๆดีมาร์ทก็ดีนะแล้วก็โรงกลึงหรือจะเป็นเรื่องของอูต่างๆนู่นอูสอเซ็นเตอร์ผมไม่ได้ไปหลายวันแล้ว เป็นยังไงบ้างช่างดำนะแล้วก็แฟนรายการที่เป็นช่างทั้งหลายนะอูเปียกดีเซลด้วยนะครับที่เปิดรับฟังเป็นประจำแล้วก็แถวแถวดอนปริงไม่ได้ไปหลายวันเลยนะครับ หลวงจินหลวงจินแล้วก็หลายคนนะครับนู่นอูสงชัยดอนเควดดอนเควด ดอนเค็ดนี่แหละดอนเค็ดนะดอนเค็ดดอนยอดอนรุนทางนู้นแหละนะเอาละครับขอบคุณมากครับนี่คือรายการบ้านพักเพลงดังทางสถานีวิทยุท้องถิ่นเมืองลุง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ในชั่วโมงนี้จะรัวนะครับจะรัวทั้งลิ้นแล้วก็ คำพูด <laughs> เพราะมันชั่วโมงสุดท้ายแล้วเล่นไม่ได้แล้วเติมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาเร็วเคลมเร็วแหละเหมือนเหมือนบริษัทประกันแหละนะเอามาฟังเพลงนี้ก่อนครับเพลงเพราะๆ อันสืบเนื่องจากเพนพิชชาภา รับมือกันนะครับพี่น้องโดยเฉพาะในเขตพื้นที่เสี่ยงนะแถวกงหราแถวนู้นแหละนะครับเรียกว่าใกล้เทือกเขานะแถวกงหราก็ดีแล้วก็เทือกเขาบรรทัดในพื้นที่แถวตั้งแต่ศรีนครินทร์ไปนี่นะก็เขตติดต่อตรังทางตรังด้วยนะครับก็เตรียมรับมือน้ำป่าไหลหลากถ้าเกิดฝนตกไม่หยุดนะเขาบอกว่าจะมีตั้งแต่วันนี้แล้วก็โอ้ยี่สิบแปดเขาบอกว่าหนักเลยนะเนี่ย ทำไงได้ทีนี้ธรรมชาตินะบางทีธรรมชาติก็มีให้ทั้งคุณและโทษแหละนะครับเหมือนกับคนเรามีทั้งดีทั้งชั่วแหละนะทุกอย่างมันมีสองด้านเหมือนเหรียญนะมี อ่าเขาเรียกว่า มีสองด้านนะมีไปมีมามีพบมีจากมีรักมีเกลียดนะเหมือนกับหลายท่านที่ฟังรายการผมเนี่ยก็ ทั้งชมทั้งฟังนะฮะว่าอาจจะรักก็มีอาจจะเกลียดก็เยอะนะ แต่ไม่ต้องกลัวครับคนรักเป็นร้อยคนเกลียดเป็นพันสำหรับนภัส <laughs> เอาไม่เป็นไรอ่าก็หยอกกันไปที่สำคัญก็ทุกคนยังให้ความรักความเมตตากับร้านครัวอีสานมาโดยตลอดเลยป้าสาวยังอุตส่าห์ดันด้นปั่นจักรยานมั่งเดินมาซื้อส้มตำอยู่บ้างนะฝนฝนพันนี้ปลาดุกราสักแพ็คไหมล่ะป้าสาวโอ้ร้อยเลยอืมโดยเฉพาะบ้านพ่อกำนันแปลกเลยโอ้โหฝนฝนไม่รู้จะไปไหนเนี่ยทอดร้อนๆเอามือเปิบเลยอยู่ที่บ้านไม่ต้องอายใครใช่ไหมบางหยัดอ่าบางหยัดเนี่ยไม่ทานบาร์บี้ใช่ไหมอ่าปลาดุกราก็มีนะบางหยัดนะนะมาพกไปทานที่ทำงานได้มื้อเที่ยงเที่ยงฝนฝนแบบนี้แหมมันได้แรงผือนี่นะมันเข้ากันเลยนะเหมือนเราเดินทางไปไหนเนี่ยเหมือนเมื่อกี้นะผู้อำนวยการสถานีของเราจะเดินทางไปอุดรธานีก็ตุนอาหารไว้เพียบเลย นะโดยเฉพาะหมูแผ่นหมูฝอยหมูสวรรค์แล้วก็ของฝากปากใต้กะละแมขนมปั้นสิบ หอบไปหอบใหญ่แล้วเมื่อกี้เพื่อ ไปฝากญาติด้วยทานไปด้วยตามทางนะประหยัดแล้วก็สะดวกสบายครับขอมีความสุขกับรายการบ้านพักเพลงดังขอบคุณโรงกลึงส้มตรีดช่างลักขอบคุณเปียกดีเซลเฮียเปียกนะครับณัฐกรยางยนต์ทั้งสี่สาขาโดยเสียเคแม่แป้นหมูสวรรค์ของกินถูกปากของฝากถูกใจบ้านพักเพลงดังนรังฟิชชิ่งสวนแตงสุพรรณบุรีนะทุ่งสงวงกบทั้งสองสาขาสอนเบาะหนังนะครับพร้อมด้วยช่างชัยเซอร์วิสด้วยท่าแคนะครับแล้วก็สิงโตทัวร์อาร์มี่สี่แยกเอเชียครับเดินทางกันต่อเพลงเพราะไว้อะไร ผู้ประพันธ์เพลงนี้ด้วยนะครับวันพรุ่งนี้เราจะไปร่วมกิจกรรมที่จังหวัดแล้วก็ฟังเสียงอย่างเดียวทางสถานี เก้าสิบห้าจุดสองห้า ไม่เป็นไรดีแล้วถ้าเห็นหน้ากันทุกวันอาจจะเกิดความเบื่อเหมือนกับครัวอีสานไปทุกวันก็เกิดความเบื่อเรื่องอาหารแต่ที่สำคัญไปวันสองวันเจอกันก็ดีใจอุดหนุนกันเหมือนเดิมนะไม่เป็นไรนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่วางใจแล้วก็มาใช้บริการได้ที่ร้านตรงข้ามโค้กตรงข้ามโรงกลึงส้มตรีดนะหรือผ่านมาสนามกีฬากลางหลายท่านที่จะส่งสินค้าพัสดุทั่วไทยที่นี่บ้านพักเพลงดังเราเป็นตัวแทนของแฟลตโฮมนะครับไปรษณีย์ไทยแล้วก็หลายบริษัทนะครับที่ส่งสินค้าพัสดุอย่างรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็มีกล่องบรรจุผลิตภัณฑ์สินค้าทุกไซส์ทุกขนาดพร้อมกับของฝากในบ้านพักที่ท่านเพิ่มเติมส่งต่อได้ไปกับสินค้าของท่านในเวลาเดียวกันที่เราให้บริการครบวงจรตรงนี้ที่บ้านพักเพลงดังใกล้สนามกีฬากลางทางเข้าเทศบาลตำบลเขาเจียกบอกว่ามาบ้านพักเพลงดังมาข้างสนามกีฬาถามใครก็รู้จักว่ามาบ้านแม่แป้นบ้านแม่แป้นอืมก่อนจะถึงเทศบาลนะครับก็รู้จักกันดีในโซนนี้ย่านนี้ก็มีอยู่ที่เดียวนะครับสังเกตง่ายครับก็ด้วยความห่วงใยขอมีความสุขความปลอดภัยจะเดินทางไปไหนขับรถขับราก็ระมัดระวังเรื่องความเร็วนะฝนตกถนนลื่นเนี่ยมันเรื่องจริงเลยนะครับขับรถด้วยความเร็วบางทีเราอาจจะลืมตัวความเร่งรีบหลายเรื่องนะก็ไปเรื่อยๆโดยเฉพาะท่านที่ฟังในรถขอขอขอบพระคุณขอให้ทุกเส้นทางทุกคันทุกท่านนะเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพครับมาถึงงานเพลงมอบให้บรรดาพี่น้องช่างทุกอู่นะครับบางหยัดไม่ได้นะเดี๋ยวไม่ปลอดภัยนะต้องดูแลตามหน้าที่นะว่านไปทุกสาขาอาชีพมีบทบาทนะเอาในหัวโค้มโทมาลาวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาด่วนๆแล้วครับ
ฝนตกมากมายที่นั่นเออที่นี่ตกกันแล้ว
ตกนักตกนัก
ทีนี้ไม่นักต่อดอยสำหรับสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าพอๆกันพอๆกัน
เออพอๆกันเลยนะตกเหมือนเจ้าขึ้นมันเกิดกันยากไปสักเพลงกันชวนน้องชวนน้องชวนน้องกับนาทวี
<laughs> อะไรชวนน้องกลับนาทวีไม่มันมีแต่ไม่กล้ากลับนาทวี
เออ ก้อยน้องก้อยน้องกับนา
อ๋อคอยน้องกลับนาโอ้ย
ก้อยน้องกับนาทวี
ผมเปิดเชษไปแล้วเหรอสิ
อ๋อเปิดเจนไปแล้วเรา
อืมเปิดเชษ
เขาเอากันนารีเทิร์นเท่านั้น
อาธนารีเทิร์นเอ่ออาธนาพาโชคว่างั้นเออเดี๋ยวดูให้เดี๋ยว
ใช่ ใช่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 
อ่าแล้วก็ยังมียังมีพี่โรมเนี่ยบางหยัดขอมาหลายวันแล้วลืมหลวงปู่ทวดเหยียบใจอ่า
เออเออ เรียกว่าโตแม่น่ะพันไม่รับได้ว่า
นาน
แม่เบอร์ที่เออประมาณที่ต้องว่า
โอเคโอเคนะเวลาจะหมดเวลาจะหมดแล้วครับในหัวคมขอขอขอ
ครับผมครับครับครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับในช่วงสุดท้ายของรายการ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีแล้วนี่สุภาวดีเพิ่งมากำลังทำน้ำพริกมะขามอยู่ค่ะโอ้ฟังทางวิทยุตลอดขอบคุณขอบคุณแล้วก็สั่งสินค้านะสั่งของอร่อยจากบ้านพักเพลงดังไปบ่อยเป็นประจำขอบคุณสำหรับความไว้วางใจเอาละครับกระชับเวลามอบให้บางหยาดพิเศษจากธนาคารออมสินท่ามิรามนะครับ แล้วก็หนุนรายการทุกท่านโรงกลึงส้มตรีดเปียกดีเซลนัฐกรยางยนต์แม่แป้นหมูสวรรค์นรังฟิชชิ่งสิงโตทัวอามี่ทุ่งสูงวงกบสอนบ่อหนังช่างชัยเซอร์วิสนะครับแล้วก็ตลอดจนถึงท่านผู้ชมพี่น้องศิลปินทุกคนจะมีเพลงนะในช่วงออกอากาศวิทยุนะต่อเนื่องกันไปจนกว่าทางสถานีจะตัดเข้าสู่ภาคปกตินะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนรายการทางถ่ายทอดสดหน้าเพจนะครับทุกคนที่เข้ามาเป็นประจำนะตั้งแต่ต้นจน